กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผม BOBBY Modify ในคลิปนี้ผมก็จะพาอ่ามาดูอาการรถของ เวฟหนึ่งสองห้าอ่าเป็นตัวหัวเถิกนะครับ ก็รถคันนี้ก็มีอาการ บิดสะดุดนะครับ บิดวูบ หรือว่าจะดับไปเลยนะครับผมแต่ว่าสตาร์ทติดปกตินะครับ เบื้องต้นเปลี่ยนหัวเทียนไปแล้ว ก็ยังมีอาการเหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ ระบบน้ำมันนะครับ ก็เดี๋ยวมาสตาร์ทกันดูว่าการเป็นยังไงนะครับ นี่ครับสตาร์ทติดนะ เนี่ย นะครับ จะถึงบิดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีอาการวูบ นะครับ เหมือนจะดับ นะครับ ถ้าบิดแรงดับไปเลยนะครับ สตาร์ทติด นะครับ เดินนิ่งเลยล่ะ อ่า อ่า มีเสียงตดด้วย ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ ผมก็จะทำการรื้อ อ่า ชุดสีออกนะครับ แล้วก็เอาคาบูออกมา เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเป็นที่ระบบน้ำมันหรือเปล่า รื้อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาทำการล้าง ทำความสะอาดคาร์บูเรเตอร์กัน สภาพก็จะมีเหมือนน้ำมันเยิ้มออกมานะครับ ตรง รูระบายของคาร์บูเรเตอร์ คิดว่าเจอสาเหตุแล้วละครับ เพราะว่า เหมือนมีน้ำนะครับ ข้างล่างเป็นมันๆ เดี๋ยวจะเทน้ำมันออกสักนิดนึงนะครับ น้ำมันนะครับ จะเบากว่าน้ำนะครับ น้ำมันจะอยู่ข้างล่างก้นถ้วยคาบูนะครับ เดี๋ยวผมจะเท น้ำมันทิ้ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นคราบดำๆ เป็นเหมือนน้ำมันพืชเลยนะครับ น่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้บิดแล้ววูบ อ่า เดี๋ยวมาดูใน ถาดจะเห็นได้ชัดเลย เนี่ย เนี่ยที่เป็นวงๆนะครับ อันนี้คือน้ำทั้งหมดเลย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับที่เจอ <laughs> อะไรไม่รู้ตรงนี้ นะตรงนมหนูอ่า น้ำมัน อ่า น่าจะเป็นคราบกาวนะครับที่ทาเยอะ ทาเยอะเกินนะครับมันเลยทำให้เล็ดลอด เข้าไปในถ้วยคาบูนะครับอันนี้น่าจะเป็นกาวซิลิโคน อ่า กาวซิลิโคนอ่ามันจะไม่ค่อยเหมาะสมกับอ่าน้ำมันเบนซินเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นกาวบอลนะครับ จะเหมาะกว่ากาวบอลมันจะยึดติดดีกว่านะครับถ้าเป็นกาวซิลิโคนนะครับนิยมทาพวก ที่เป็น เกี่ยวกับน้ำมันเครื่องนะครับ จะทนทาน กว่านะครับ อ่าก็ เดี๋ยวยังไงผมจะทำการนะครับล้างทำความสะอาดคาร์บูเรเตอร์ก่อนนะครับเดี๋ยวมาประกอบและดูไปพร้อมๆกันว่ามันเป็นที่อ่าน้ำมันอ่าน้ำเข้าไปในอ่าระบบน้ำมันหรือเปล่านะครับโอเค อ่าขออนุญาตเสริมอ่า วิธีการอ่า ล้างคาบูนิดนึงนะครับเดี๋ยวมีเพื่อนๆบางทีมี อ่า เพื่อนๆเพิ่งอ่าจะหัดนะครับอ่าทำรถตัวเองหรือว่าเป็นรถลูกค้าอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับก็ แค่ถอดอ่าถ้วยคาบูออกนะครับเนี่ยจะมีน็อตสองตัว นี่ครับมีน็อตสองตัว หนึ่งกับสองนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับก็ถอดถ้วยคาบูออกก่อน อ่า มันก็จะเจอกับ อ่า ลูกลอยนะครับแล้วก็จะมีเข็มน้ำมันอ่าเข็มน้ำมันตัวนี้นะครับจะคอย ปิดกั้นน้ำมันนะครับเวลาอ่าน้ำมันเต็มถ้วยคาบูนะครับมันก็จะปิดกั้นน้ำมันไม่ให้น้ำมันไหลเข้ามาเพิ่มนะครับเหมือนคล้ายๆอ่าลูกลอยถังเก็บน้ำนะครับจะประมาณนั้นเลยอ่าหลักการคล้ายกันนะครับมันก็จะมีสลักหนึ่งตัว ที่ล็อกลูกลอยไว้นะครับก็ดึงออกเลยอ่าแล้วก็ลูกลอยออกอ่าแล้วก็เข็มน้ำมันออก นี่ จากนั้นก็ทำการนะครับถอด นมหนูน้ำมันกับนมหนูอากาศออกมานะครับถ้าถอดได้ก็ถอดออกมาเลยนะครับ เพื่อที่จะเอามาล้างทำความสะอาดนะครับก็ใช้ปืน เป่าลมนะครับ รูไหนนะครับที่เป็นรูอากาศหรือว่ารูน้ำมันเป่าเป่าเลยนะครับเป่าได้หมดนะครับ เป่าให้สะอาดเนี่ยอันไหนที่เป็นรูเป่าหมดเลยอ่า แล้วก็จุดหนึ่งนะครับที่ผมชอบถอดออกมาเป่าก็คือสกรูปรับ อากาศนะครับอ่า ก็มีแค่นี้นะครับไม่มีอะไรยุ่งยากเลยอ่าถ้า ตอนประกอบนะครับถ้าโอลิงสึกนะครับ อ่าให้ทำการนะครับเปลี่ยนโอลิงตัวใหม่นะครับอ่าถ้าไม่สึกก็ใช้ตัวเก่าอ่า อันนี้มันยังสูงอยู่เนี่ย เท่าที่มองตัวโอลิงมันยังสูงกว่าถ้วยคาบูอยู่ก็ไม่ต้องทากาวอ่าแต่ถ้ามันเสมอเสมอกับถ้วยคาบูเลยต้องเสริมกาว เข้าไป กันรั่วซึมนะครับอ่าก็มีแค่นี้ ก็เดี๋ยวทำการประกอบก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการใส่ สายน้ำมัน จากนั้นเราก็ลอง คลายตัวระบายน้ำมันทิ้งดูนะครับว่าน้ำมันมันลงถ้วยคาบูหรือเปล่า อ่า อ่ามีน้ำมัน ไหลออกมาก็แสดงว่ามี น้ำมันลงถ้วยคาบูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็ตรวจเช็คดู อ่าว่าคาร์บูเรเตอร์เรามีการรั่วซึมของน้ำมันหรือเปล่า และก็ รอดูสักพักเวลาน้ำมันเต็มถ้วยคาบูแล้วมีน้ำมัน นะครับมีน้ำมันไหลออกตรงรูระบายหรือเปล่าถ้าไหลออกก็คือต้องเปลี่ยนเข็มน้ำมันใหม่นะครับ อาจจะเข็มน้ำมันอาจจะสึกอาจจะกักน้ำมันไม่อยู่ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันดูนะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ อ่าสตาร์ทติด อ่า บิดไม่สะดุดแล้วนะครับก็บิดติดมือ อ่าเดี๋ยวจูนปรับจูนอากาศอีกสักนิดนึง ก็วิธีปรับจูนอากาศนะครับ ก็บิดคันเร่ง ค้างไว้นะครับ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พอบิดคันเร่งนะครับให้เครื่องเร่งประมาณหนึ่งก็ทำการคลายหรือว่า หมุนสกรูปรับอากาศนะครับ ก็คือ หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าเครื่องจะเร่งสูงสุดนะครับ อ่าโอเค เมื่อกี้นี้ผมหมุนสกรูอากาศจนกว่ารอบเครื่องยนต์มันจะเร่งสูงสุดนะครับ ก็คือเป็นอ่า การไหลของน้ำมันกับอากาศที่พอเหมาะนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอาอาการของ เวฟหนึ่งสองห้ามีอาการบิดวูบดับ หรืออาจจะเป็นรถพวกคาบูรุ่นอื่นๆก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับ เพราะว่าระบบน้ำมันมันก็ คล้ายคลึงกันหมดนะครับ แต่ว่าในคันนี้ อ่า มันมีน้ำเข้าไปในระบบนะครับอ่าผมคิดว่าน้ำมันมันน่าจะเข้าไปตรงรูระบายของคาร์บูเรเตอร์นะครับ เวลาน้องเขาล้างรถนะครับอ่า ก็เป็นไปได้อ่าก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคันนี้ก็ทำการเก็บรายละเอียดนิดนึงแล้วก็ทำการประกอบชุดสีเข้าที่เดิมก็สามารถส่งงานได้แล้วอ่า สุดท้ายนี้ฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ทางช่องของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ